วันนี้ผมจะมาโชว์ความสามารถ Flash Counter ด้วย flashlight มันมีความเข้ากันได้มาก คริสต์มาสหมดแล้วมานั่งเก็บอะไรถุงเท้าเนี่ย เก็บทำไม ทำไมต้องเก็บ มีบอลวิ่งมา โอ้โห เอาละ เราได้เวอร์ชันอัปเกรดมาแล้ว <laughs> รอมีคนมามาสวดกัน เดี๋ยวรู้ เราจะทำการรอสวนอยู่ในถ้ำ มาดูกันว่าจะมีใครเป็นผู้โชคดี นายเองมันได้วะพวก โอ้ นี่เองอีโวแล้วเหรอเนี่ย สภาพ มันอีโวได้อีก อ้าว